สวัสดีครับ YouTube และคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่ได้ channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม
อันนี้อยู่กับ เดี่ยวกับเลี่ยมครับ
เดี๋ยวมารายการด้วยเราเรื่องโอเค เรากลับมากับเกม Minecraft นะครับนะ ก็ ห่างหายไปนานเพราะอะไรน่ะเหรอ มึงก็รู้อยู่นี่วันบล็อกไอ้สัสไปกลับไปย้อนดูคลิปเก่าอยากรู้ไอ้ที่ เอาล่ะ ไปเริ่มดูกันเลยครับผมไปเล่นกันเลยดีกว่า เสียเวลาเยอะแล้วไป let's go ก็ที่ผมถ้าภาพเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจครับ กูลง data pack ที่มันทำให้มันลื่นขึ้น แล้วก็แสงมันชัดขึ้น เพราะอะไรเนี่ยเหรอ
เอจิ
เอาละครับของโหค้างค้างค้างคือลือ สร้างโหจะเวลาสเต็ป Minecraft ครับสเต็ป Minecraft เก่า โอ้โหโอ้โหเฮียทำไมเป็นอย่างนี้ภาพหมอกลง มันตกใจครับมันตกใจไม่ใช่ Herobrine แน่นอน หรือเปล่าวะ data pack ไม่ทำงานแล้วโอเคสวยดิ กูลง data pack อะไรไปวะโอ้ช่างแม่งแล้วกัน data pack ที่มันตัดต้นไม้ทีเดียวล้มช่างมันเถอะ ยิงคนยิงก็ไม่กดอันติกันหรอกควายมันเจอกูแน่
เสียวตูด
จะพูดว่าไงดีอะจะพูดว่ามันเอาเครียดเจ็บเลยจะพูดว่ามันปูปี้ก็ได้นะจากใจ ถึงว่ามันจะไม่ค่อยปูปี้อะไรขนาดนั้นแต่สำหรับกูมันคือปูปี้อะ มันก็ปูปี้อยู่ดีอะ จะไปนักหนาวะ โชคดีแค่บุญหัวแค่ไหนที่กูไม่ได้มาครับ real life Minecraft อะถ้ากูเล่นทีนี่กูตายวันแรกอะ ไม่ใช่ไม่รอดหรอก <laughs> ที่มันยากมากเลยนะ real life Minecraft อะกูเจอหมาด้วย ช่างแม่งมันโอเคตัดไม้ต่อ ต้นไม้ไปเยอะ แล้วไปลงถ้ำนะครับ speedrun ก็ทำอย่างนั้นกันแหละแต่กูไม่กล้านะกูเป็นคนกลัวผีง่าย แค่เสียงโง่ๆกูกลัวตายหาละ เอาละ เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่าการเล่น Minecraft speed Minecraft ธรรมดาสามัญชนหนึ่งการเล่น Minecraft ก็ดูใช่ไหมเริ่มแรกทำอะไร คือจะมีดาบเยอะนะครับเช่นดาบ TNT เนี่ย บอกเลยได้ทีคือขี้แตกแน่นอน ก็จะมีดาบเยอะเล่นดาบ obsidian มั่งดาบใบไม้ดาบใบไม้ ขวานใบไม้โอ้โห ขวานผึ้งนะมีขวานอะไรขวานเรนขวานโอ้โหเยอะแยะนะขวาน snow ขวาน ender pearl ขวาน emerald ขวานโอ้โหเยอะแยะเยอะแยะกูบอกเลยนะ ไม่หมดชาตินี้กูบอกเลยเล่นก็ไม่หมดอะไอ้เหี้ย
หูตาแตก
โอ้โหภาพมันจะปูปีนึงก็ไม่ต้องตกใจครับมัน เนี่ยมันเป็นลดแสงนะลดแสงโอเคไป let's go เริ่มกันเลยดีกว่าแล้วก็ นี่นะ โอเคต่อไปก็เข้าถ้ำนะครับถ้ำก็ตรงนี้แล้วกันวันนี้เจ้าไก่น้อย ลงถ้ำนะครับ ไม่มีกูไม่กล้าลงอ่ะกลัวตาย แต่เดี๋ยวนี้แล้วกัน ขุดหินขุดหิน ถึงกูจะกลัวผีแต่กูยังคุยแข็ง
ฮ่าฮ่ากูแก่แล้วไอ้สัตว์ กูแก่แล้วไอ้เหี้ย กูละแก่แล้วไอ้สัตว์ แต่กูยังคุยเข็ง
เขาทำยังไงให้เราไม่ตายฮะเปิดแฟลชครับให้สุดเลยเอาให้มันสุด ไอ้เชี่ยมันก็ยังไม่ได้ว่ะโอ้น่ากลัวชิบหาย นี่กูเปิดแสงสุดแล้วเนี่ย ว่าตายโหอย่างนี้ เอ้ยสวัสดีเจ้าไก่น้อย ตายไปซะ ได้เวลาล้างบาป ซัดที่ไหนล่ะไอ้โง่ ทำไปทำยาวเลยเนี่ย
จ้าเอตัวเอ
ไอ้เหี้ยแม่มึงไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวกูเจอไอ้เขียว มานี่ดิมึงอะ เฮ้ย อย่าเหี้ย ไอ้สัตว์ค้างตอนกูเจอไอ้เขียวป้าบอ โอ้โอ้โอ้เอาขยายกูเองอะ ค้างตอนกูเจอไอ้เขียวบ้าบอไอ้เหี้ยโทรศัพท์งงงงุ่นงุ่นโทรศัพท์งุ่นงุ่น กูเจออีเขียวอะอีเขียวอยู่ใต้นี้ ไม่ซุบไม่เสียงแล้วนะไม่เงียบฉี่ เงียบมาก เขียวเดินมาแต่มันไม่มีอันดินอะมันไม่มีของใช้ที่ใช้ดินในการครับ มันก็ถูกแล้วเหี้ยวัตถุดิบหาง่ายชิบหายไปขุดตามข้างทางมันก็ได้มาละเอาละ จังหวะนี้ไม้เลยทำบ้านขนาดยอม ที่มันสามารถอยู่ ชิบหายแล้วเริ่มเย็นแล้วทุกคน เริ่มเย็นแล้วทุกคนเริ่มเย็นแล้วทุกคนรีบสร้างเลยสัตว์รีบสร้างเดี๋ยวรู้กันเวลา เวลา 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 ชิบหายแล้วทุกคน โอ้ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้โหเยอะ2 1 1 2 3โอเคแค่นี้แหละ อู้เหี้ยมันอยู่ยากครับอยู่ยากมากครับผมบอกเลยวันแรกนี่คืออยู่ยาก ทำทอสก่อนเอ้ยทำทอสทำนี้ เข้ามาละไอ้เหี้ย โอเค ปิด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 มันวัว spider อะ รอดฮะผมบอกเลยขี้แตกแน่นอนผมบอกเลย จำลองการเป็นแม่มึงตัวใหญ่ นะผมพูดเลย จำลองการเป็นแม่ผมตัวใหญ่ ซึ่งมันดีมากครับ ได้ โอเค พยายามขุดลงล่างครับลงดิ่งไปเลย จะได้ขุดหินไปด้วยในตัว เช่นเดิมครับมนุษย์ถ้ำ แต่ตรงนี้ไม่ได้วะดูว่าได้วะ ได้โอเคงั้นมนุษย์ถ้ำตรงนี้แล้วกัน เคียมืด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 สัตว์ผีเกิดไปได้ เคียแม่งมืดอยู่ดีก็มืดเปิดปักไฟโอ้โหสว่างเลยครับปักไฟ แสงก็แสบตา ตาแตกไอ้เหี้ยแสงกู ไม่ต้องไปลงอะไรเยอะแยะนะครับแสงนี่ก็ จ้าแล้วเหลือเกิน เอาละ โอเค เอาชีวิตแรกเราเป็นไม่ได้ราบรื่น ราบรื่นตรงไหนล่ะไม่มีคนแก่นอนเนี่ย ก็ขุดดินไปฮะขุดหินไปดินเหี้ยอะไรหิน มา กูใจเขียวต้นเกมนะ จากใจคือมันยากนะทุกคนมันเล่นยาก ใครเคาะประตูเหี้ยแล้วอย่างวางเลย อย่าเด้อไปวะ คืออะไร ไม่เอา
ไอ้นั่นไก่
คืออะไร คืออะไรวะ มึงจะเหลือไว้กูทำไมมึงเอาไปกินดิมึงเก็บไปไอ้สัส แล้วจะเอามาให้พี่เพื่อ กลับไปแล้วไอ้เหี้ยน้องกูเรียกโถให้ไปกินเบอร์เกอร์งุ่นงุ่น ย้ำว่าเบอร์เกอร์งุ่นงุ่นโอเคไปทำ ขุดดิ่งลงไปเลยฮะเผื่อเจอแร่ไม่ใช่มันไม่ใช่สมัยก่อนได้แบบ 1.17 ที่แบบว่าขุดดิ่งลงไปแล้วเจอเลยอะ ไม่มีนะไอ้ทีนี้หลุมอาจจะเป็นหลุมลึกจน ขี้แตกเลยก็ได้ไม่ใช่หลุมโง่ๆแล้วนะพูดเลย มันเป็นหลุมที่ใหญ่ ใหญ่ๆนะ พูดเลย นี่แหละครับจำลองการเป็นแม่มึงตัวใหญ่ จำคำนี้ไว้ ต้นเกมก็ไม่ได้หรูหรานะฮะขนแกะมีอันเดียว อันเดียวจริงๆ ป้าแตกจนได้ คามือ พี่แอ๊กกูแตกแล้ว ขึ้นไป ยังไม่เช้านะเพราะว่ามันยังมีเสียงพวกผีอยู่ หรือเปล่าไม่รู้ ที่รู้คือ ดูเช็คดิ ยังตอนค่ำนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเข้ามาต่อกันใน part หน้าแล้วกันนะฮะถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายนะครับ See you again next time ปุนปุนจุ๊บจุ๊บ โอเคจบคลิปแล้วครับผมว่าอาจารย์แดงครับสอนธรรมะให้คนดูหน่อยฮะ
ฮ่าฮ่ากูแก่แล้วไอ้สัตว์กูแก่แล้วไอ้เหี้ยกูละแก่แล้วไอ้สัตว์ แต่กูยังคุยเข็ง ฮะ <laughs> กูแก่แล้วยังคุยเข็งไอ้เหี้ยมึงฟังทีนะ กูตดหน่อย สองตดได้ยินนะ ลมดี กินง่ายขี้ง่ายตดง่ายสบายดี อย่าอายเรื่องตดมึงไม่ตดมึงจะตาย คนต้องตดกูไปแก่แล้วกูไปกลัวไอ้เหี้ยอะไรไม่มีอะไรเสียเหลี่ยมเสียฟอร์มกูสะใจเพราะกูรู้คนมันเกลียดกูมันไม่ชอบกูมันบอกกูแก่กะโหลกกะลา